มาพบกับคนที่ขี้เกียจที่สุดในโลกคนนี้กันเถอะ เขาขี้เกียจมากจนกระทั่งตื่นเช้ายังไม่ยอมลืมตาเลย ตอนแปรงฟันก็ยังหลับตาบ้วนปาก เวลาใส่เสื้อผ้าก็ไม่ยอมยกแขนขึ้นเลย แค่หมุนตัวเบาๆเสื้อผ้าก็ขึ้นมาเองทั้งชุด จากนั้นก็หยิบกระเป๋าสตางค์ใส่แว่นตา แล้วพี่แกก็ไม่ได้เดินลงบันไดนะ แต่กลับลื่นลงไปเลย แล้วใครจะไปออกแรงเปิดประตูบ้านล่ะ เพื่อนบ้านก็เลยมาช่วย บนถนนเขาไม่แม้แต่จะมองสายตาของผู้คนเลย เต็มไปด้วยความมั่นใจราวกับว่าโลกนี้สร้างมาเพื่อเขา พอเจอทางเดินเขาก็เกาะราวบันไดแล้วถลายตัวลงไปเลย จากนั้นก็สถานีรถไฟใต้ดิน แล้วก็ไปนอนอยู่ในรถไฟใต้ดินด้วย เหมือนลูกค้าคนสำคัญ นอนหลับสบายจนกว่าจะถึงสถานี พอถึงสถานีก็ไม่ได้เดินลงนะ แต่กลิ้งตัวออกมาเลย กฎของพี่แกก็คือห้ามเดิน แค่กลิ้งไปเรื่อยๆ เจอทางที่ไหนก็นอนกลิ้งไปเลย พอเหนื่อยหน่อยก็หยิบเครื่องดื่มออกจากกระเป๋า และนี่ไม่ใช่การเดินทางเล็กๆ น้อยๆ นะ เขาทำแบบนี้ 49 วันเลยทีเดียว สุดท้ายก็ถึงบริษัท พอเข้าไปข้างในก็สั่งกาแฟด้วยเท้า ไม่ต้องใช้มือเลย จากนั้นก็ไปที่โต๊ะทำงาน เปิดคอมพิวเตอร์ แล้วก็แค่ใช้นิ้วคลิกเดียว ก็ได้เงินเป็นล้านล้านเลย ใช่แล้ว ชีวิตที่ง่ายดายขนาดนี้ ถ้าจะเข้าห้องน้ำก็ไม่ยืนนะ นอนราบกับพื้นเลย แล้วในการประชุมก็แค่ชี้นิ้วเดียว ก็จับผิดคู่กรณีได้เลย พอเลิกงานพี่แกก็ออกไปข้างนอก ที่บาร์ก็ยังนอนอยู่บนพื้น ขยับขาเล็กน้อย สาวๆก็พากันเข้ามาหาเอง เหมือนเป็นจุดสนใจของทุกคนเลย